สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องผมนะก็มีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับซึ่งก็จะมีสิทธิพิเศษต่างๆมากมายเลยนะครับรวมถึงมีคลิป Exclusive นะครับสำหรับสมาชิกด้วยนะครับที่จะเป็นเรื่องสั้นของแต่ละตัวละครนะครับซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของฮิโยริอามุโระ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้นะผมจะมาสปอยเล่มที่ 10นะครับบทที่ 1 นะครับ เปิดบทมานะครับ ตอนนี้นะก็เป็นเทอมที่ 3 นะครับของปีที่ 2 นะครับ ก็คือในเรื่องนะมันมี 3 เทอมนะครับ แบบว่าไม่เหมือนบ้านเราที่จะมีแค่เทอมแรกกับเทอม2นะครับแล้วผมจะขึ้นรูปให้นะครับ เริ่มเรื่องนะครับที่ไอโนโคจินะครับกำลังพูดถึงผู้คนในโรงเรียนนะครับ และไอโนโคจินะครับก็รู้สึกนะครับเหมือนว่าจุดจบนะครับกำลังจะใกล้เข้ามาแล้ว ระหว่างที่ไอโนโคจิกำลังคิดนะครับ เคนะครับแฟนปัจจุบันของไอโนโคจิก็ได้ทักนะครับ ซึ่งไอโนโคจินะครับก็พึมพำอยู่คนเดียวนะครับ ตอนนี้ ไอโนโคจิรู้สึกนะครับว่า ต่อให้ไอโนโคจิเป็นคนเงียบๆนะครับ แต่เคนะครับก็จะหาหัวข้อสนทนามาพูดอยู่ตลอด ซึ่งมันก็ทำให้ไอโนโคจินะครับ เริ่มรู้สึกขาดช่วงเวลานะครับที่เคยอยู่คนเดียวมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่จำเป็นตอนนี้นะครับคือการสื่อสารกับคนอื่นเยอะๆนะครับ จะทำให้ไอโนโคจินะครับได้พัฒนาทักษะการสื่อสารของตัวเองนะครับ เพราะบางครั้งนะครับไอโนโคจิก็ทำผิดพลาดนะครับ จนทำให้สถานการณ์บางอย่างนะครับแย่ลง ยกตัวอย่างเช่น ตอนที่ไอโนโคจินะครับคุยกับเคตอนที่เคอารมณ์ไม่ดีนะครับ บางทีไอโนโคจินะครับก็ใช้คำพูดผิด จนทำให้สถานการณ์นะครับมันแย่ขึ้น แต่ถ้าไอโนโคจินะครับมัวแต่ฝึกฝนทักษะการสื่อสารนะครับและการเข้าใจเพศตรงข้าม จะทำให้ไอโนโคจินะครับจะมีเวลาฝึกทักษะด้านอื่นน้อยลง ระหว่างที่ไอโนโคจิกำลังคิดนะครับ เคก็ถามครับว่าไอโนโคจินะครับจะจ้องหน้าเคทำไม ซึ่งไอโนโคจิก็ถามครับว่าเคไม่ชอบหรอ ซึ่งเคก็บอกครับว่าไม่ใช่ไม่ชอบนะครับ แต่เคนะครับแค่อยากจูบกับไอโนโคจิอีกครั้ง ซึ่งเคนะครับก็ได้เข้าห้องเรียนไปแล้วนะครับ ตอนนี้แล้วก็เข้าไปทักทายคนในห้องนะครับ และตอนนี้นะครับทางโรงเรียนนะก็มีแท็บเล็ตให้ใช้แล้วนะครับ ซึ่งนักเรียนนะครับก็จะไม่ต้องพกของมาเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ซึ่งตัวไอโนโคจิและซูโดนะครับก็ได้พูดคุยกันนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ได้พูดถึงอีเมลนะครับที่ทางโรงเรียนนะครับแจ้งมาว่ามีนักเรียนชั้นปี1 2คนนะครับโดนทำโทษ ซึ่งมันจะเป็นเหตุการณ์ที่นักเรียนหญิงนะครับกับนักเรียนชายนะครับทำกิจกรรมแปลกๆกันนะครับแล้วมีคนเห็นเข้าพอดี และซูโดกับไอโนโคจินะครับก็ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับอาจารย์ชบาชิระนะครับก็ได้เข้ามาในห้องเรียนแล้ว ตัวอาจารย์ชบาชิระนะครับก็แค่มาให้กำลังใจนะครับแล้วก็บอกให้ตั้งใจเรียนนะครับ หลังจากจบโฮมรูมคาบแรกนะครับก็ได้มีการแจ้งนะครับ ว่าจะมีการจัดงานนะครับ จะมีการพูดคุยกันระหว่างนักเรียนและครูนะครับ ซึ่งจะเน้นไปที่เรื่องอาชีพและการจ้างงานนะครับ และการใช้ชีวิตในโรงเรียนนี้นะครับ ซึ่งไอโนโคจิก็ได้คิดถึงชายผู้นั้นนะครับ เพราะมันเป็นการคุยกันระหว่างครูและผู้ปกครองด้วยนะครับ แต่ไอโนโคจิก็คิดนะครับว่าชายคนนั้นคงไม่มานะครับ เพราะว่าคนคนนั้นนะครับได้สัญญาไว้แล้ว ว่าจะไม่มาอีกนะครับ หลังจากที่อาจารย์ชาบาชิระออกจากห้องไปนะครับทั้งห้องก็ได้พูดคุยถึงเรื่องอนาคตของตัวเองกันครับ ซึ่งส่วนใหญ่นะก็จะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องมหาลัยมากกว่านะครับ และตอนนี้นะก็ได้เวลาพักเที่ยงแล้วนะครับ เคนะครับก็ได้ไปจับกลุ่มกับเพื่อนของเธอนะครับ ซึ่งไอโนโคจิก็ได้ถามโฮริคิตะนะครับที่อยู่ข้างหลังนะครับว่าทำไมผู้หญิงนะครับต้องเดินจับกลุ่มมาถึง 4-5 คนด้วย แต่โฮริคิตะก็บอกนะครับบอกว่าตัวโฮริคิตะไม่รู้นะครับว่าทำไมไอโนโคจิถึงถามตัวโฮริคิตะ เพราะตัวโฮริคิตะนะครับคิดว่าการเดินคู่กันนะครับมันค่อนข้างน่ารำคาญ ซึ่งตัวโฮริคิตะก็ไม่ค่อยจะจับกลุ่มกับใครอยู่แล้วนะครับ เลยไม่ค่อยรู้ ซึ่งหลังจากเดินตามโฮริคิตะไปนะครับ ก็เจอกับคุชิดะนะครับ ซึ่งเหมือนว่าโฮริคิตะจะบอกนะครับว่าทำไมถึงต้องมีการจัดกลุ่มด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ เหมือนว่าจะรักษาอะไรบางอย่างนะครับ แต่ก็ได้มีคนพูดนะครับ ว่าเหตุผลเล็กๆน้อยๆแบบนั้นนะครับ ที่ควรคำนึงถึงผู้อื่นนะครับ ซึ่งก็ได้มีคนพูดต่อนะครับบอกว่าใช่แล้ว คนที่มีเพื่อนแบบนั้นก็คงพูดได้ ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าใครพูดกันแน่นะครับ พอทั้งสองนะครับก็เข้าหาคนไม่เก่งทั้งคู่ ก็เลยไม่รู้นะครับว่าใครพูดใส่ใครกันแน่ ซึ่งมาโฮริคิตะนะก็มีบางอย่างนะครับที่อยากจะคุยกับไอโนโคจิ แล้วก็จะขอเลี้ยงข้าวไอโนโคจิด้วยนะครับ ซึ่งไอโนโคจินะครับก็ไม่เคยมีความทรงจำดีๆแบบนี้เลยนะครับ ไอโนโคจิก็บอกนะครับบอกว่าเมื่อไหร่ที่โฮริคิตะเสนออะไรแบบนี้นะครับ มันมักจะมีสิ่งที่ไม่ค่อยดีนะครับ เกิดขึ้นเสมอ อ้างอิงตามประสบการณ์ของไอโนโคจิในอดีตนะครับ ซึ่งโฮริคิตะก็บอกนะบอกว่าตัวไอโนโคจินะครับหยาบคายมากๆเลยนะครับ แล้วก็บอกครับว่าตัวโฮริคิตะนะครับจะไม่ขอตังค์หรือทำอะไรแปลกๆแน่นอน เพราะงั้นขอให้ไอโนโคจิสบายใจได้ ซึ่งไอโนโคจิก็ไม่ค่อยเชื่อใจเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พยักหน้าตอบไปนะครับ ซึ่งไอโนโคจิก็คิดนะครับ ที่โฮริคิตะมาชวนไอโนโคจิกินข้าว อาจจะเป็นเพราะว่าไม่อยากกินข้าวกับคุชิดะ2ต่อ2หรือเปล่า ซึ่งไอโนโคจิก็สงสัยนะครับว่าพวกเขานะครับคิดอะไรกันแน่ แต่วันนี้นะครับเคก็ออกไปที่อื่นแล้วนะครับ คงไม่เป็นปัญหานะครับไอโนโคจิจะตามโฮริคิตะไป แต่ทั้งหมดก็ได้คุยกันนะครับ ระหว่างทางนะครับโฮริคิตะคิดนะครับว่าอยากจะไปที่ที่ไม่ค่อยมีคนนะครับ ซึ่งก็เหมือนทั้งหมดนะครับจะแวะร้านสะดวกซื้อกันก่อนครับ และเหมือนโฮริคิตะนะครับจะเข้าไปซื้อยาสักอย่างนะครับที่เกี่ยวกับท้องนี่แหละครับ เพราะว่าจะเป็นยาแก้ปวดท้องนะครับ ซึ่งไอโนโคจิก็เริ่มแปลกใจแล้วนะครับ ตรงนี้ว่าโฮริคิตะนะครับจะซื้อทำไม พอไอโนโคจิถามนะครับตัวโฮริคิตะก็ไม่ตอบ ซึ่งก็ได้มีการพูดถึงหัวข้อนะครับ นั่นก็คืออาหารที่อิบุกิเป็นคนทำนะครับ และโฮริคิตะก็ได้บอกนะครับบอกว่าวันนี้นะครับอิบุกิซังนะครับจะทำอาหารให้โฮริคิตะคุชิดะและไอโนโคจิกินนะครับ ทั้งหมดนะครับจะแบ่งเป็น3ส่วนเท่าๆกัน แล้วก็ถามไอโนโคจินะครับว่าตัวโฮริคิตะไม่ได้บอกไปแล้วหรอ ซึ่งถ้าไอโนโคจิได้ฟังแบบนี้ตั้งแต่แรกนะครับไอโนโคจิคงวิ่งหนีไปนานแล้ว ซึ่งถ้าความจำของไอโนโคจิยังดีอยู่นะครับ เรื่องที่อิบุกิทำอาหารไม่เก่งนะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องจริง ซึ่งทั้งหมดก็ได้คุยกันนะครับ แต่ตรงนี้ผมขอไม่ลงรายละเอียดมากนะครับ ซึ่งตอนนี้ไอโนโคจิก็พยายามจะแยกตัวออกนะครับ แต่คุชิดะนะครับก็มาจับแขนของไอโนโคจิไว้ ซึ่งเหมือนมันจะเป็นการแข่งกันทำอาหารนะครับ ระหว่างโฮริคิตะแล้วก็อิบุกินะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะ ซึ่งไอโนโคจิก็ได้บอกนะบอกว่าพวกเธอสองคนครับกำลังจะหลอกไอโนโคจินะครับ แต่ก็ได้มีคนพูดนะครับ อาจจะเป็นคุชิดะหรือไม่ก็โฮริคิตะนะครับ บอกว่าการที่ได้ยินไอโนโคจิบอกแบบนั้นนะครับ บอกว่าพวกเธอนะครับกำลังหลอกไอโนโคจิ มันไม่ใช่เรื่องดีเลย พวกเธอนะครับแค่อยากแบ่งปันฝีมือการทำอาหารของอิบุกินะครับให้คนอื่นๆชิม และก็คงจะแปลกนะครับ ถ้าชวนคนแปลกหน้ามากินด้วย ก็เลยเลือกที่จะเชิญไอโนโคจิมานะครับ และมันนะครับก็ยังเร็วเกินไปนะครับที่จะสรุปนะครับว่าเธอทำอาหารไม่อร่อย ซึ่งเรื่องมันก็มาถึงขนาดนี้แล้วนะครับก็ทำให้ไอโนโคจิรู้นะครับว่าไอโนโคจิปฏิเสธไม่ได้แล้ว ก็เลยต้องจำใจตามไปนะครับ ซึ่งเหมือนคุชิดะนะครับก็จะเข้าร่วมด้วยนะครับ แบบว่า เหมือนว่าจะโกรธแค้นอะไรกันมานี่แหละครับ และเหมือนโฮริคิตะและคุชิดะนะครับก็แค่ต้องการให้อิบุกิแพ้นะครับ และขอโทษนะครับแค่นั้นเลย ซึ่งทั้งหมดนะครับก็ได้คุยกับฝีมือของอิบุกินะครับ แล้วก็เหมือนว่าตอนนี้นะครับอิบุกิจะมาพร้อมกับข้าวกล่องนะครับ ทั้งหมดนะครับก็ได้นั่งลงบนโต๊ะนะครับ ซึ่งอิบุกิก็พกความมั่นใจมาเต็มร้อยเลยนะครับ แล้วก็ได้บอกพวกโฮริคิตะนะครับบอกว่า พวกเธอนะครับจะต้องเสียใจนะครับที่ดูถูกการทำอาหารของอิบุกิ ซึ่งเหมือนโฮริคิตะก็จะบอกนะครับบอกว่าเหมือนอิบุกินะครับจะมั่นใจมาก แล้วตัวโฮริคิตะก็ได้บอกนะครับบอกว่าคงมีแค่ปาฏิหาริย์เท่านั้น ที่อิบุกิจะสามารถทำอาหารได้ดี ซึ่งเหมือนอายโนโคจินะครับจะขอตัวกลับก่อนนะครับ แต่ทั้งสามก็ตะโกนพร้อมกันครับว่านี่มันขี้โกงชัดๆนะครับ ซึ่งอายโนโคจิก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็เลยจำใจนั่งลงนะครับ ซึ่งอายโนโคจินะครับก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนักนะครับ แต่อายโนโคจินะครับก็ได้ประเมินความสวยงามของอาหารนะครับ ซึ่งมันก็เป็นกล่องเบนโตะทั่วไปนะครับ อิบุกินะครับก็บอกว่าให้ลองเปิดกล่องดูก่อนนะครับ พอเปิดออกมานะครับก็เป็นข้าวผัดนะครับ พร้อมกับผักแล้วก็เนื้อสัตว์ต่างๆนะครับ ซึ่งก็จัดเรียงไว้แบบสวยงามเลยนะครับ ซึ่งก็ได้มีคนถามนะว่านี่มันฝีมือของอิบุกิจริงๆใช่ไหม อิบุกิก็บอกว่ามั่นใจนะครับว่าใช่ แล้วก็เหมือนว่าเธอจะไม่ได้โกหกด้วยนะครับ ตอนนี้คุชิดะและโฮริคิตะนะครับก็หยิบตะเกียบนะครับพร้อมที่จะกินแล้วนะครับ แต่เหมือนว่าคุชิดะนะครับจะรอให้โฮริคิตะกินก่อนนะครับ ซึ่งหลังจากที่โฮริคิตะกินนะครับ คุชิดะก็รีบถามทันทีนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง แต่โฮริคิตะก็รู้ทันเหลี่ยมของคุชิดะนะครับ โฮริคิตะเลยบอกว่า ตัวโฮริคิตะนะครับจะไม่บอกอะไรทั้งนั้นนะครับ อยากให้คุชิดะนะครับลองกินก่อน พอคุชิดะกินนะครับ ก็เหมือนว่าจะไม่ได้พูดอะไรนะครับ เพราะว่าอยากให้ไอโนโคจิกินก่อนครับ ตอนนี้มันก็มี2อย่างในจานให้กินนะครับ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นกับข้าวอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ซึ่งไอโนโคจิก็คิดนะครับว่าถ้าเลือกผิดก็อาจจะตายได้เลย นี่คือการเลือกชีวิตกับความตายนะครับ หรืออาจจะเป็นความตายทั้งคู่ ซึ่งไอโนโคจิก็ได้ตัดสินใจกินอันนึงนะครับ พอไอโนโคจิกินนะครับ ก็บอกเลยนะครับว่ามันไม่สุกนะครับ ซึ่งทุกคนก็บอกพร้อมกันนะครับว่ามันไม่อร่อยเลย ทำให้อิบุกิตกใจนะครับ แล้วพวกโฮริคิตะก็ได้อธิบายเพิ่มนะครับว่าไม่ใช่ว่ามันจะกินไม่ได้นะครับ แต่อิบุกินะครับปรุงเยอะเกินไปทำให้มันเค็มนะครับ แต่มันครับก็ยังดีกว่ากินไม่ได้เลย แต่ก็แย่อยู่ดี ตอนนี้นะครับอิบุกิก็เริ่มหงุดหงิดแล้วนะครับ แล้วก็ได้บอกไปนะครับว่าพวกโฮริคิตะนะครับตัดสินแบบไม่เป็นธรรมนะครับ โฮริคิตะก็เลยบอกนะครับบอกว่าให้อิบุกินะครับลองชิมดู ทันทีที่อิบุกิชิมนะครับ ตัวอิบุกิก็บอกนะครับบอกว่ามันไม่อร่อยเลย แต่พอรู้ตัวนะครับอิบุกิก็ได้บอกนะครับบอกว่ามันอร่อยมากๆเลยนะครับ ซึ่งโฮริคิตะก็ทุบหัวไปทีนึงนะครับ แล้วก็บอกอิบุกิว่าอย่าโกหกตัวเองเลย อิบุกิก็โวยวายนะครับว่าทำไมมันถึงไม่อร่อย ซึ่งโฮริคิตะก็ได้อธิบายแบบเดิมเลยนะครับ และมันคุชิตะนะครับก็ได้ให้คะแนนครับ20ครับอิบุกิก็ถามนะบอกว่าให้20เต็ม20เลยงั้นเหรอ แต่ก็เหมือนจะบอกนะครับบอกว่าเต็ม100นะครับ แล้วก็เหมือนโฮริคิตะนะครับจะให้แค่2คะแนนนะครับ อิบุกิก็โมโหนะครับ แล้วก็หันมาหาอิโนโคจินะครับ แล้วก็ถามว่า นายก็คงจะให้คะแนนไม่ต่างกันใช่ไหม แต่พอไอโนโคจิบอกนะครับบอกว่าไม่เลย มันก็พอกินได้ และไอโนโคจินะครับก็จะให้คะแนนนะครับสูงกว่าที่พวกโฮริคิตะให้นะครับ ซึ่งอิบุกิครับก็กระโดดดีใจนะครับ แบบว่าอารมณ์ดีใจนะ เพราะว่ามีคน support นะครับ ซึ่งคะแนนเฉลี่ยนะครับก็คือ 11 นะครับ คะแนนที่ไอโนโคจิให้ไปนะครับ ก็ไม่ได้ถูกนับรวมนะครับ ก็ทำให้ไอโนโคจิงงนะครับ เพราะว่าต่อให้ไอโนโคจิจะพูดอะไรนะครับ ก็ไม่มีใครสนใจอยู่ดี แล้วจะให้มาชิมทำไมนะครับ ซึ่งไอโนโคจิก็ไม่เข้าใจนะครับ ตรงนี้ อิบุกินะครับก็โดนสวนยับเลยนะครับทำให้โฮริคิตะนะบอกว่าให้อิบุกินะครับไปฝึกมาใหม่นะครับ แล้วมาทีหลังก็ได้ แต่อิบุกิก็ตัดสินใจนะครับว่าจะไม่ทำอาหารอีกแล้วนะครับ ตลอดชีวิตนี้ แล้วก็จะไปซื้อข้าวกล่องแทนนะครับ แต่คุชิดะนะครับ ก็ได้บอกว่าข้าวกล่องนะครับ มันต้องดูสารอาหารและอื่นๆด้วยนะครับ ไม่งั้นนะครับ อาจจะทำให้อิบุกิไม่โตได้ และคุชิดะก็ได้พูดเพิ่มนะครับว่าทั้งทางจิตใจและร่างกายนะครับ ก็จะไม่เติบโต มันก็ทำให้อิบุกินะโมโหมากขึ้นนะครับ แล้วก็อยากจะจัดการกับคุชิดะเลยนะครับ แต่ถึงอิบุกิจะโมโหนะครับ แต่อิบุกิก็ยอมรับนะครับ ว่ามันไม่อร่อยนะครับ ซึ่งอิบุกิก็ได้บอกนะครับบอกว่าแล้วเจอกันนะครับ แล้วก็เดินหายไปอย่างไวเลยนะครับ ซึ่งไอโนโคจิก็ถามครับว่าไอโนโคจินะครับยังไม่ได้รับการเลี้ยงข้าวเลยหลังจากกินอาหารของอิบุกิไป ซึ่งโฮริคิตะนะครับก็ได้ยื่นข้าวกล่องของอิบุกิที่เหลือมาให้ไอโนโคจินะครับ ก็ทำให้ไอโนโคจิเกือบช็อกนะครับตอนนี้ แต่โฮริคิตะก็แค่พูดเล่นนะครับ ก็ได้ชวนไอโนโคจิไปที่โรงอาหารนะครับ ซึ่งเหมือนไอโนโคจิก็ได้คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับ แล้วก็อยากจะเลือกอาหารที่แพงที่สุดนะครับ เพราะว่าอยากให้โฮริคิตะจ่ายแพงๆนะครับ แต่เหมือนโฮริคิตะก็จะบอกนะบอกว่าอยากกินอะไรก็กินไปเลย แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับทำให้ไอโนโคจินะครับกินอาหารได้แค่ชุดเดียวนะครับ แล้วก็ตัดมาที่ตอนนี้นะครับเป็นเวลา3 ทุ่มนะครับไอโนโคจินะครับได้อยู่ในห้องนะครับ ตอนนี้ ไอโนโคจิก็ได้ดูข่าวไปเรื่อยนะครับ ไอโนโคจินะครับตัดสินใจที่จะเริ่มวาดรูปนะครับ ตอนนี้แล้วก็ได้นึกถึงคำพูดของอาจารย์ชาบาชิระนะครับ ที่บอกว่าเทอม3ครั้งนี้นะครับ อาจจะผ่านไปเพียงแค่ชั่วพริบตาเท่านั้นนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทที่1นะครับ ก็คือมันก็มีประมาณนี้ครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารสุดยอดของอิบุกิครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ในชุมชนนะครับ อยากให้ผมสรุปแบบนี้หรือว่าสรุปแบบเต็มอีกนะครับ ซึ่งสรุปแบบนี้ผมว่ามันก็สบายดีนะ มันก็ค่อนข้างไวนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกแล้วก็กดไลค์ด้วยครับ ขอบคุณจริงๆครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน